สวัสดีกันเลยพี่น้องครับ พ้อกับผมมื้อนี้ครับ มายามเบ็ดครับ พี่น้อง มายามเบ็ด เล่า บ่ได้ บ่ได้ไปทางไหนเลยพี่น้องเด้อ พักรักษาตัว บ่สำบาย บ่สำบาย นี่ครับ มาออกกลางน้ำ เลียกิน ไปวัดสะพานน้อย สะพานใหญ่ 150 เมตร ไปหาที่มา ตามฤดูกาลเด้อพี่น้อง ฤดูกาล แซ่บพี่น้อง ของกิน ตอนนี้ผม สร้างไม่เห็นห้องน้ำ น้ำอาจสิบ่ได้ ว่าได้มา มาบ่ได้ ตั้งกล้อง ตั้ง มีคนสำคัญออกมา ไปยาวๆ พี่น้อง บ่มีหยังพี่น้อง เต็มเลยครับพี่น้อง มีตัวเอง ลองพี่น้อง โอ้มี มันเงียบ เล่ามันบ่สู่มือพี่น้องปกตินี่ แม่นสิอยู่ไกลกระช่างมันสิสู่มือนะพี่น้อง โอ้เอาละพี่น้องปลาตายพี่น้อง ปลาตายกินเบ็ด ปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องปลาคอตัวหนึ่ง โอ้ยมันก็ตาย โอ้ยไม่ครับ ในปลาตายนี่บ่ มีแต้มพี่น้องมีแต้ม มีหนึ่งแต้ม เป็นปลาคอ ไปเรื่อยๆพี่น้องผมพยายามเบ็ดมาพอท่านเท่าไรเองผมกำลังเริ่มยามพี่น้อง เบ็ดยัง50หมากพี่น้อง กำลังผ่านมาพอกี่หมากเอง เนี่ยมีโตพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องบ่ได้กินข้าวกับแก้วแล้ว วางไว้ก่อนพี่น้อง ไป นับแต้มหนึ่งพี่น้องนับแต้มหนึ่ง นับแต้มหนึ่งครับนับแต้มหนึ่ง โอ้เป็นยังไงเนาะ โอ้ผมพี่น้องปลาไหม สวบแน่อยู่ ม่วนสวบดีอยู่พี่น้อง ตับตับอยู่ โคตรกินเบ็ด เป็นยังไง แสดงว่าเนี่ยก่อนร้อนก่อนพี่น้องผมใส่ตะเวน ผมใส่ตะเวนล่ะผมก็ บ่ได้มายามกลางคืนพี่น้อง เพราะว่า ผมไปเฮ็ดงานเข้างาน ปกติมันต้องยามเลยพี่น้องใส่เบ็ดต้องเสียบเหยื่อใหม่ บ่เสียบเหยื่อใหม่ก็ต้องถ่ายเหยื่อใหม่ ผมรู้สึกว่าหนักเพียกอยู่พี่น้อง หนักเพียก มันเป็นหยังวะ เดี๋ยว สังเกตโอ้ยปลาตายอีกแล้วพี่น้องปลาตายอีกแล้วมันหนักไหมพี่น้องโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ย เนี่ยพี่น้องบ่ได้ยาม โอ้ยปลาคอพี่น้อง ใส่เกือบโล นี่พี่น้อง ใส่นี่พี่น้อง โอ้ อู้สองแล้วพี่น้องสองแล้ว แต่ว่าตาย ตายก็คือว่าล่ะพี่น้องเบ็ดมัน ไอ้นี่เนาะผมบ่ได้ยามพี่น้อง ถือว่าหมานแล้วพี่น้องแต่ว่าผมอยากได้ปลาเป็น แต่ว่าก็โอเคอยู่พี่น้อง ยังมีโตพี่น้องเห็นบ่ที่นี่ตายพี่น้องเอาละ สองแล้วพี่น้องนับแต้มสองแล้ว ที่ตายกับปลาครับ หนักอู้หนักอีกแล้วพี่น้องหนักสงสัยสิใหญ่บ่พี่น้องมันตายหรอปลาตายปลาตายก็ทุกตัวเลยพี่น้อง ถึงตัวได้ตายตัวนั้นมั้ง ตัวนี้หนักตึงเลยพี่น้อง หนักสุดยอดเลยเดี๋ยวผมว่าใส่โล่วะถึงบ่โอ้ยบ่แม่นมันของโยงล่าง สามพี่น้องโอ้ยทอกันพี่น้องนี่ บ่น้อยพี่น้อง บ่น้อยครับบ่น้อย7-8 ขีดคือกัน โอ้ปลาพี่น้องเกือบพอโล แต่ละตัวพี่น้องสามแล้วพี่น้องสามแล้วเอาไปเรื่อยๆพี่น้องมีแต่ปลาคอ โอ้เสียดายพี่น้อง ถ้าเป็นวันหยุดนะพี่น้องนะถ้าเป็นวันหยุดนะ วัน อาทิตย์พี่น้อง ผมเฮ็ดงานก็คือว่าหยุดวันอาทิตย์นะพี่น้อง พักแหละ บ่ตายดอกผมได้ยามมันขึ้น นี่ผมว่ายามมันถือตะเว้นหมดเลยนี่ ไอ้เรามันถือเลยนี่ เสียดาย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  สามแล้วพี่น้องปลาคออู้ใส่งามใส่งาม แล้วก็สุดยอดใส่ปลาคอแล้วพี่น้อง อย่างน้อง นักอีกแล้ว นักอีกแล้วนักอีกแล้วพี่น้องนักอีกแล้ว นักอีกแล้ว นักอีกแล้วนักอีกแล้ว เอาอย่างน้อง อยู่ไกลอยู่พี่น้อง โอ้ย เสียงอย่างเลยโอ้ ของ ไม่พี่น้องเลย รุดแล้วรุดแล้วรุดออกแล้วออกแล้ว ว่ามันหนักอหย่าง หนักป่าเว้ย เอาพี่น้องสามตัว โอ้มีปัญหา รู้สึกหนักอยู่ โอ้ยหนักปวดเจ้าของ <laughs> หนักปวดพี่น้องหนักปวด <laughs> ปวดช่วง <laughs> หนักปวดหนักปวดไปได้แค่ สามตัว ประมาณ20กว่าครับผ่านมาพี่น้อง ไปเรื่อยๆน้ำกันพี่น้อง 50 ตัวเป็น50 ตัวพี่น้องเป็น50 ตัว เนาะ ในกลางน้ำนี่ที่อะไรพี่น้อง จุดที่สวนตรงนี้ โอ้ ปลามันมา ใส่ห้าง โอ้ยเป็นเลยที่หัว เอาไป อยู่หม่องเดียวล่ะ เดี๋ยวนี้เมียก็บ่ร้อนบาดเนี่ย ตาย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 อยู่หม่องเดียว โอ้ยอยู่หม่องเดียวสามตัวเรียงแถวกันเลย ผมว่าสิถืออยู่นี่พี่น้อง หนัก เดี๋ยวจะปลาตายแล้วเบิ่งส่งพี่น้องเพราะว่านี่เชือกหนักอีกแล้วหนักหนักตะวิใส่หนักอีกแล้วหนักตึงเลย นี่ได้ปลาตายพี่น้องใหญ่อะแนวนี้ โอ้นี่เห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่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  นี่นี่ตายอีกแล้วพี่น้องตายอีกแล้ว โอ้ยรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องปลาแม่ ปลากินตะเวนพี่น้องปลากินตะเวนปลาคอยแล้ว โอ้ยเอา ผมมีปัญหาหรอกพี่น้องได้ปลาหนึ่งนี่ก็เหรอ เนี่ยพี่น้องหนึ่งแซ่บอ่ะ เก็บผักมาหนึ่งใส่เลยพี่น้องเนี่ย ผมก็อยากเก็บผักก็ซื้อผักก็ได้ เพราะส่วนมากมันก็ หาได้เบิดพี่น้องเพราะว่า เทิงซื้อ หรือสิเก็บก็ได้คือกันบ่เฮาบ่ได้เลือกดอกครับว่าอยู่หม้องใดครับ สมุทรปราการครับผมเฮ็ดงานครับผมคนเฮ็ดงาน ก่อนสิไปเฮ็ดงานก่อนสิเข้างานผมก็มาใส่ถิ่มไว้ เราเลิกงานผมก็เลยมายามผมเข้างาน4 ทุ่มเนาะผมเลิกงานตี 5อยู่เนาะเนี่ยผมมายามประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆ จังได้ปลาตายจังซี่เนาะ โอ้4 โตบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง ปลาคอ4 โตนี่ บ่แม่นแล้วก็บ่แม่นโตน้อยๆนะพี่น้อง พี่น้องก็สิเห็นโต แล้วก็สรุปผลงานแต่ตอนนี้เบ็ดผ่านมาแล้วพี่น้อง เบ็ดผ่านมาประมาณ30แล้วพี่น้องเหลืออยู่ประมาณ10 20พี่น้อง ผ่านไปเป็น4 โตพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่ได้อีกอยู่บ่ บ่ได้อีกอยู่บ่ ขอแพงขอ อ๋อได้ก็คือบ่มีศพเบ็ดบ่น้อตายเบิดบ่น้อ โอ้ยใส่เบ็ดบ่ได้ยามปลาตาย ถือตะเว้นพี่น้องมันบ่ได้ถือช่วงดึกหรือว่าช่วง ถือแต่หัวค่ำแต่ผมใส่ ผมมาใส่5 โมงแลงพี่น้องใส่แล้วประมาณ6 โมงผมก็ เมื่อ กับข้าวกับน้ำเตรียมกินโตพี่น้องเฮ็ดงาน เซาเมื่อย บ่ได้มายาม ปรากฏว่า โอ้ย เพียกดิ้นพี่น้อง ไปดึงมือผมบักใหญ่เลย ดึงยางหยดๆเลย แสดงว่าผมได้ปลาเป็นแล้วพี่น้องผมได้ปลาเป็นแล้วอยู่ใสบาท เดี๋ยวมันเปียกดิ้นหรือมันขวดเดี๋ยวนี้ ต้องเป็นปลา ขวด โอ้ยขวด โอ้ย โอ้ยเสีย ช่วงนี้ช่วงขวดห้างโอ้ยบ่ได้พี่น้องต้องหาขวดมาเสริมหรอ หาขวดมาเสริมหรอ ผมหูแล้วพี่น้อง ปลาบ่ใครกินเบ็ด เพราะว่า ระยะทวงขวดบ่ได้พี่น้อง ระยะทวงขวดห่างขวดนี่เสือกมันย่านพี่น้อง สังเกตได้พี่น้องเด้อใส่เบ็ดเปียกเด้อสัตว์เสือกเป็นเปียกย่านๆ เปียกย่านๆนี่ขวดทวงขวดบ่ได้พี่น้องบ่ได้จังหวะ เนี่ย เพราะว่าเสือกเปียกมันย่านๆ ครับเพิ่นเดี๋ยวมันบ่เก่ง มันย่านไปเบิดเลย ทวงขวดบ่ได้จังหวะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงผมหามาทวงอีกมันสิใช้ทวงอีกประมาณ3ขวด เครื่องนึงอะพี่น้อง เพราะผมมานี่3ขวดสรุปแล้วต้องทวงเสริมเลยครับพี่น้อง เป็น6มันบ่ได้ระยะ อย่าซื้อพ่อนะถือว่า ปลานี่ครับดีบ่ดีนี่ปลานิ่น มันอยู่สูง อยู่สูง เพราะมันอยู่สูงหรอก ปลานิ่นมันกินพี่น้อง นั่นแม่นอีหลีโอ้ปลายังลอย เบิ่งก่อนปลายัง ปลายัง โอ้ผมบอกว่า มันจะถือปลานิ่นเพราะมันถืออีหลี นั่น อุ้ยปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้ใส่กำลังดื้อพี่น้องใส่ โอ้ยมันพวงขวดเอาละพี่น้องได้ปลาเป็นตัวนึง ได้5ตัวแล้วพี่น้องเบ็ดเหลืออีกประมาณ3หมาก สุดท้ายพี่น้อง โอเคอยู่พี่น้องโอเคหลักงานนี้ครับถือว่า ถือแล้ว ถือมองแล้ว โอ้ปลา ตัวนี้ตัวน้อยก็มูพี่น้อง สิเป็นตัวสุดท้ายบ่ พอเบ็ดเหลือบ่กี่หมาก มัน ผมบ่ตัดดอกเบ็ดปลามันตัวน้อยมันขายบ่ได้ ถ้าปลาตัวใหญ่ปลาขายได้ผมตัดเบ็ดเลยถ้าบ่ตาย กอดีๆ เด้ครับ เบ็ดผม บ่ธรรมดาเลยครับ เบ็ดกอเนี่ย โอ้ เสียดายเด้อ กดยากพี่น้อง บ่ได้เอาครีมมานำ บอก ถือว่าทดลองพี่น้อง บ่ได้คิดว่ามัน โอเคอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ มื้อแรก ห้าโตนี่ เบ็ด 50 นี่ โอเคแล้วพี่น้อง เหลืออยู่จักหมาก บ่กี่หมากพี่น้อง ผมว่าสามหมาก สี่หมากประมาณนี้ โอ้ ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พอดี ถ้าว่าซั่นได้ปลาเป็ดนี่ โอ้ย ผมได้เงินเติมอีกจากค่าแรงอีกพี่น้อง จากค่าแรงเฮ็ดงานอีก เติมกันอีก ได้บวกได้เพิ่มนะพี่น้อง เติมอะครับ เอาละ เบ็ดใส่ห่างโพดบ่ เบ็ดห่างโพดบ่จัก ระยะห่างพุ้น 3 เมตร 3 เมตรกว่าพุ้น ปวดบ่ได้อีก เบ็ดโปวด โอ้ย แม่นอีหลี เบิดแล้วพี่น้อง เบ็ด เนี่ย สองหมากสุดท้ายแล้ว สามอีก เบิด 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 เอา แล้วครับ โอ้ ของ ไป ของ มา สรุปผลงานพี่น้อง จับใส่ถุงก่อน ห้าตัวพี่น้อง หนึ่งตัวน้อยๆ สองพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาเติม นี่พี่น้อง ซุมหมู่นี่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ เนี่ย สามตัว ตายเบิดพี่น้อง โอ้ย ตายเลย ปลาตายเบิดพี่น้อง โอ้ ปลาห้าตัว โอ้ย ห้าตัว ห้าตัว พี่น้อง ถือว่ามันอยู่ ได้การแล้วพี่น้อง มันอยู่ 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 เอา กับคลิปแรกพี่น้อง มื้อแรก คลิปแรก มื้อแรกของปีเนาะพี่น้อง เปิดฤดูกาลเนาะ เปิดฤดูกาล ปรากฏว่าปลาดุกบ่มีพี่น้อง ปลาดุกไปใส่ เดี๋ยวสิหาเหยื่อปลาดุกมาใส่พี่น้อง หาเหยื่อปลาดุกมาใส่ มื้อนี้ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดซับสไครบ์ผมแน่พี่น้องเด้อ ผมทองดีอีสานอินดี้ครับ ไปก่อนครับ สำบายดีครับ บ๊ายบายครับ